ก่อนถ้าแผลหนูหายถ้าเป็นบางคนเขาจะไม่ตัดเขาจะถือว่า
อ๋อ
แผลหายแล้วแต่เล็บไม่ออกยังไงหนูก็กลับมาเป็นเพราะอันนี้มันจะทะลุ
ครับ
ถ้าเป็นเล็บขบฝั่งนี้จะงัดง่าย
เพราะตอนแรกนึกว่าเป็นนิดเดียวพอตัดไปเอ้ยไม่ใช่แล้วพอเราเตะหม้อเตะไม่ใช่แล้วมันเริ่มแบบ มีแผลแบบก็เลยกไงนะข้างในอะฮะ
ค่ะ
พอเริ่มตรงนั้นมันก็มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าฮะ แต่ถ้าเกิดหนู อยู่ในครัวหนูโดนน้ำบ่อยไหม
ไม่บ่อยครับแต่ว่ารองเท้ามันเป็นรองเท้า safety มันจะขบหน่อยอะฮะ
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องปิดแผลทำแผล
อ่า อ่าใช่ครับ
ถ้าปิดแผลทำแผลแผลหายไวนะคะ ถ้าหนูเปิดแผลมันก็จะกลายเป็นแผลเนื้อดำที่หนูส่งมาให้พี่เอื้อมดู
อ่าครับ
มันจะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวพี่เอื้อมส่งให้นะจ๊ะของเราอ่ะ แป๊บหนึ่ง นิดนึงนะคะลูก
อ่าครับผม
เดี๋ยวหนูต้องยกโอเคพี่เอื้อมจะตัดให้หมดทุกนิ้ว
ได้ครับ
ว่าหนูจะต้องตัดดูแลเล็บยังไงนะคะตัดตรงไม่ตัดเข้าโค้ง แล้วหนูเป็นคนหน้าเล็บ ยาวด้วยอย่าไปเข้ามุมลึก
ครับ
มีหนัง ตัดออก วันนั้นที่หนูนัดพี่เอื้อมมาพี่เอื้อมบอกให้หนูดูแลแผลหนูดูแลกี่วันนะ
อ่าใช่ 2 วันก็ผมก็เริ่มยุบเพราะว่ากลับมาก็ล้างแผล
อืม อืม อืม
กินยาอยู่
ใช่แต่นี่หนูกินยาครบแล้วใช่ไหม
ก็เป็นพวกยาแก้ปวดอะที่เขาจ่ายมาแก้ปวดแก้อักเสบอะฮะ
อือฮึแล้วยาแก้อักเสบหนูต้องกินให้ครบนะ
อ่าครับผม
ต้องกินให้ครบ
ว่าแผลกลัวกลัวอย่างเดียวคือมันติดเชื้ออะไรเงี้ยเพราะว่า เลิกงานมันก็จะออกแผลดำๆเลยมันจะปูดอะไรเงี้ย
แล้วเวลาหนูทำแผลหนูใช้น้ำเกลือเทราดหรือว่าเช็ด
อ่าเช็ดครับผม
พี่เอื้อมอยากให้หนูเอาน้ำเกลือเทราด
อ่าเทล่า
ไปที่แผลแล้วก็ถู
อ่า อ๋อโอเคครับ
เทเสร็จแล้วก็ถูถู
ครับต้องลงเบตาดงเบตาดีนไหมฮะหรือว่าไม่ต้อง
ก็หนูทำแผลเหมือนที่พี่เอื้อมส่งไป
อ๋อ โอเค
พี่เอื้อมขอดูมุมนี้ตรงนะของหนูน่าจะยาวมากเลย
ครับ
ถ้าเรามีแผลแล้วเราไม่ทำแผลนะหนู แมลงหวี่แมลงวันมันจะมาทันที
อ่าใช่ครับ
พอมาแล้วทีนี้มันจะเป็นน้ำเหลือง โอเค
โอ้โอ้
นิดนึงลูกนิดนึง
โอ้โอ้โอ้
โอเค อ่ะ1 2 3ใหญ่ลูก
อื
1 2
ม โอ้โอ้โอ้
ออกแล้วลูก
โอ้โหสุดยอดเลย
ก็มันชิ้นใหญ่อะลูก
ใช่ โอ้โอ้โอ้ ซีดเลย
เดี๋ยวก่อน ดูดิ
โอ้โห โอ้ สุดยอด โอ้ย
เป็นไง
อือหือ
เดี๋ยวพี่อุ้มต้องลุ้นตรงนี้
อ่าครับ
ที่มันเป็นหนอง ต้องเอาออก เนี่ย
ครับ
ว่ามันมีเล็บอยู่ไหม
ก็กลัวมันตอนแรกมันแทงมันทะลุมากลัวเนี่ยฮะ
ตรงนี้คือหนอง ไม่มี
โอเคโอ้ โล่ง
ฮะ โล่งไหมกดอย่างนี้ลูก
ใช่ ครับผม ว่า
ดูสิยังกับไปเรื่อย
ว่างัดเองมันไม่ขึ้นเพราะว่าโอ้มันแข็งผมว่ามันไม่ใช่แล้วก็เลยว่าเดี๋ยวมา เดี๋ยวเก็บมือได้ไหม
พี่อุ้มทิ้งไปแล้วเอาคลิปไป
อ๋อ อ่าโอเคครับ
อย่าเอาลูกสกปรกอ่ะเช็ดปิดคลิปด้วยนะ โอเค
อ่ะเป็น